สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คชุดรวมพิเศษกองหน้าสุดฮอตนะครับก็เป็นแพ็คใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนะก็ผมก็มีงบก็พอดีอ่ะ10,000แล้วก็อีก 5,000 ก็เอามาลุ้นอันนี้นะครับอันนี้มาลุ้นอันนี้นะครับโอเคครับ แล้วก็ไปใช้เพชรฟรีก่อนเอา ไม่ถึงว่ะ เปิดทีละ2แล้วกัน แล้วก็สุ่มอันนี้ไปก่อนแล้วก็ชุดใหญ่ไว้อันหลังนะครับโอเค เผื่ออันนี้ก็จะมีตัวดีๆมาไหมโอ้โห300,000ว่ะ โอเคอยู่ ไปต่อเลย อุ้ยวอล์กว่ะ ตัวอะไรวะอาร์เจนตินา CB โอ้โหเบฟิก้าตัวไม่ค่อยดี ตัวตามดี้นะ200,000โอ้มันจะวอล์กทำไมเนี่ย กดไป ไม่วอล์กว่ะ โอ้โหอันนี้ไม่ค่อยดีนะผมว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเลย โอเคแล้วมันก็จะเหลืออันไหนเนี่ย อันนี้ดีกว่า โอเค200ยังไม่ได้กำไรเลยครับ ไม่มีฟุกเลย โอ้โห300,000โอ้3 6อันเลยแล้วกัน โอ้โห700,000ว่ะ ไม่มีแบบฟุกมาเลยครับ โอเคเราแวะไปอันนี้เลยแล้วกัน อันนี้ได้อยู่ มาเฉือนๆอันนี้ก่อนแล้วกันได้อีก 2,000 ได้อีก2ครั้งเผื่อแบบฟุกมา วงเขียว โอ้โห PK ด้วย โบลิเวีย โอเคได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะไปแพ็กกองหน้าแล้วอันนี้ผมแวะมาสักหน่อยนะ เพราะอีกอันหนึ่งมันไม่ค่อยคุ้ม เกลือจัด อันนี้ได้อะไรก็ไม่รู้ครับก็โอเคอยู่มี800,000อะไรด้วย ลอนดอนด้วย โอเคเอามาแพ็คหลักๆของเราเลยดีกว่า แพ็คนี้นะก็เปิดได้แบบ5ครั้งนะครับเปิดได้แบบ5ครั้งนะครับ โอเค ครั้งที่1ผมขอสัก3แสง3เด้งไปอันนี้หนึ่งเด้งแล้ว สัก3เด้งไป ขอแบบ2เด้งแล้ว 3ไป ตัวอะไรวะ อาร์เจนตินา ST โอ้โหการละสลาย ผมคิดว่านี่ถ้าเกิดเป็นอินเตอร์มิลานได้มาติเนสได้สวยเลยนะ โอ้ย ได้1.6 ล้าน โอเค โอเคแพ็คเข้าไป หนึ่งเด้งอันนี้ครับ5เด้งนะขอ5เด้งดีกว่า5เด้ง เอา2เด้งแล้ว มาหน่อยเฮ้ย เอา3 4อีกเด้งหนึ่ง ไป มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหสวิตเซอร์แลนด์ CB อาเกนจี้เหรอโอ้นิวคาสเซิลโอ้ ฟาเบียนเชลโอ้ย แต่ได้3 ล้านอยู่นะได้3 ล้านอยู่นะ โอเค แพ็คที่3ไป แพ็คที่3แล้ว3เด้งมา3แพ็ค3เด้ง1เด้งแล้ว ไม่มี20 ล้านเลยเหรอ2ฮาแลนด์มาคือจบ ธงดูธง อุ้ยอุโมงค์สวยอังกฤษ ST ของหน้าใครวะ โอ้โหปีเตอร์เฉาโอ้โห1.6 ล้านอูได้4 ล้านอยู่นะ ได้4 ล้านอยู่ ได้เงินยังเยอะกว่าตัวรถเตะอีกอะ แพ็คที่4 4เด้ง แพ็คที่4ก็4เด้ง1มาหน่อย2โด่งโดอ้วนอะไรเงี้ย เอา3แล้ว อีกเด้งหนึ่ง4กึ๊บไป วงดูเซล เบลเยียม CM ดิโอ้โห RW แมนซี ใครวะโดกูโอ้ ออกแต่84ว่ะ มีมาตินเลลี่อยู่2 ล้าน 3 ล้านเองอันเนี้ย โอ้แพ็คสุดท้าย ไม่มีดีเลยว่ะแพ็คสุดท้าย5เด้งอะ1 2 3 ละ 4เด้งสุดท้าย หลอกหลอกหลอกกดไปเลย เยอรมัน ใครวะดอร์ทมุนด์ โอ้โหใครรู้เนี่ยใครก็ไม่รู้ครับโอ้ย 1.4 ล้านเองว่ะ โอ้โคตรเกลือสรุปก็ค่อนข้างเกลือนะ ผมได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ได้มา 20M เลยนะ ได้มา 20M ได้เกือบได้ตีไปผมมีอยู่ 2M กว่า 3M ตีไปได้ 16M 16M ตัวละล้านขายได้หรือเปล่าเดี๋ยวดู ขายได้อยู่ ปีเตอร์เขา16 17ละ เมื่อกี้ 16M แล้วก็17ปีเตอร์เขาเป็น18ปีเตอร์เขา18มาตินเนลลี่19ตีกลมๆเลยนะ19โดกู20อีคาดี้ โอ้โหขายไม่รู้ขายออกหรือเปล่า ไม่ตีกันอันนี้ไม่ตีอีคาดี้กับ มูโน่ก็ตีไปล้านหนึ่งคู่กันไหม 22M ประมาณนั้นมาเนี้ยได้มา 20M โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ